TAR Sport ภูมิใจนำเสนอสั้นจังแต่มันนะ ข่าวจริงอนิเมะวันพันแมนซีซั่นสามกำลังจะมา และมาแน่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้แม่จัดว่าเด็ด ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ถึงตัวจะเป็นผู้ใหญ่แต่สมองยังเป็นเด็ก เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูความจริงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมั่นใจถึงขนาดนี้อนิเมะมาในปี สองพันยี่สิบห้า จริงหรือเปล่า วันนี้มาไขข้อสงสัยกันครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไปติดตามคลิปต่อไปด้วยนะช่วงหลังๆเนี่ยเพื่อนๆไม่ค่อยเห็นคลิปผม ข่าวนี้เป็นข่าวหลุดและเป็นข่าวรั่วเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น เพราะว่าแบบนี้ครับ มีผู้ใช้แพลตฟอร์ม X รายหนึ่งนะ ที่มีชื่อว่า Anime Sumi ได้เขียนข้อความเอาไว้ว่า ที วี Anime One Punch Man ซีซั่นสามจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ จะออกอากาศในปี สองพันยี่สิบห้า นี้อย่างแน่นอนครับแม่และก็จากค่าย Anime Studio เจ ซี Staff เช่นเดิมครับ ข่าวแบบนี้หรือเรื่องแบบนี้เนี่ยพวกเราได้ยินมาบ่อยแล้วนะครับ ว่ามีข่าวรั่วข่าวเด็ดเกี่ยวกับวันพันแมนซีซั่นสามนะครับแต่เราก็ยังไม่ได้รับการยืนยันนะ ความน่าเชื่อถือมันก็เลยน้อยครับ เห็นข่าวแบบนี้ตัวผมเองหรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนๆเองก็คงรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้น่าเชื่อถืออะไรนี่ แต่แล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้แฟนคลับวันพันแมนอย่างพวกเรารู้สึกตื่นเต้น เพราะมีคนหนึ่งคนมารีทวิตครับ นั่นก็คือเต้นเต้นเต้น ตึงตึงโป๊ะแม่จะยื้อเวลาเพื่ออะไรเดี๋ยวเพื่อนจะรำคาญนะนะ คนที่มารีทวิตนั่นก็คืออาจารย์มุระตะผู้วาดวันพันแมนนั่นเองครับ ถ้าหากเพื่อนๆจะไม่รู้จักอาจารย์มุระตะนะครับ คนคนนี้ก็เป็นคนที่วาดวันพันแมนในฉบับภาพสวยนั่นเองนะ คนที่สรรสร้างลายเส้นวันพันแมนให้พวกเรารู้จักนะครับ แล้วก็เป็นลายเส้นที่จะไปทำอนิเมะด้วย ก่อนหน้านี้มีข่าวหลุดข่าวรั่วมาบ่อยเหลือเกินครับ แต่อาจารย์มุระตะนั้นก็ไม่เคยรีทวิตสักครั้งหนึ่ง สุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นข่าวมั่วครับ แต่ในคราวนี้ในสิ่งที่พวกเรารู้สึกว่ามันก็คงเป็นข่าวมั่วเหมือนเดิม แต่อาจารย์มุระตะนั้นมารีทวิต มันแทบจะเป็นการยืนยันอีกชั้นหนึ่งเลยครับว่าข่าวนี้มันน่าจะจริง และแน่นอนยังไม่มีการยืนยันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่คนระดับอาจารย์มุระตะคงไม่ทำให้ตัวเองเสียหน้าหรอก แน่นอนผมเชื่อว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้เจอกันแน่วันพันแมนซีซั่นสาม ส่วนเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับ จะเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยเช่นเดียวกันนะ แต่ผมเริ่มเชื่อแล้วล่ะว่ามันคือจริง ส่วนแพลตฟอร์ม X ของอาจารย์มุระตะนะครับถ้าหากเพื่อนๆอยากไปติดตาม แล้วก็อยากจะติดตามตอนใหม่ให้เร็วที่สุด ไปติดตามแพลตฟอร์ม X ของอาจารย์มุระตะได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แพลตฟอร์มนี้ของอาจารย์ในใต้ลิงก์นะ เพื่อนๆกดเข้าไปดูในใต้ลิงก์ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดเข้าไปคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยล่ะ ส่วนสำหรับคลิปนี้สั้นจังแต่มันนะ เพื่อไม่ให้เป็นการยาว ผมขอตัดจบ